ห้าวันลุงจอนสิพาขายไข่เจียว เจ้าเฮ็ดไข่เจียวเป็นเจ้าขายให้ฝรั่งบ่เป็นคันเจ้าบ่เบิ่งคลิปนี้เบิ่งเด้อบัดนี้นี่คือเอิ้นว่า egg three of eggs mix together soya sauce and white pepper. เออก็ถามเจ้าก็บอกก็ไปจังซั่นเด้อว่าปรุงเกลือปรุงซีอิ๊วขาว กับพริกไทยผงชูรสแค่นั้นแหละทอดให้มันหอมๆนี่ร่อนกลับไปกลับมาร่อนขึ้นมาเพื่อมาตี flip มานั่นแหละคือตีลังกากลับนะพอภาษาเขา flip นี่ smell good นะหอมดีพยายามก็สั่งมาเอา very crispy คือเอากรอบๆมันกรอบๆแล้วกรอบๆหอมๆก็เห็นเป็นเราก็ต้องขายเป็นนะครับ นี่คือ Thai omelet สุดยอดนะครับ วิธีการร่อนอุ้ยเกือบไม่เหลือ พอได้กินอยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ลุงจอนสอนฝรั่งไปด้วยเลยต้องลงทั้งสองภาษานะครับเพราะเพื่อนๆต่างชาติเยอะครับ ง่ายๆนะครับหนุ่มสาวเพิ่งหัดทำก็ลองเอาไปทำดูนะครับสวัสดีครับลุงจอนครับ